โรงเรียนบ้านทางพาดเขาสวนกวาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 4 โดยมีนาย kriangsak ป้องสุพรรณ เป็นผู้บริหารสถานศึกษา ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 68 คน ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครูสายผู้สอน 2 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูธุรการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น 6 คน มีจำนวนห้องเรียน 6 ห้องเรียน โรงเรียนบ้านทางพาดเขาสวนกวาง ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ซึ่งเดิมเป็นเขตบริการของโรงเรียนชุมชนเขาสวนกวาง มีนายเพิ่มพูนเจนการชา เป็นครูใหญ่คนแรก โดยอาศัยที่ดินของวัดทางพาด สร้างอาคารเรียนชั่วคราว โดยทุนทรัพย์ของชาวบ้าน มีนักเรียน 78 คน มีครู 4 คน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 4 สอนตามหลักสูตรประถมศึกษา พุทธศักราช 2521 จนกระทั่งเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2525 คุณพ่อโยธินเจริญเชื้อ อดีตครูใหญ่ ได้บริจาคที่ดินจำนวน 2 แปลง รวมเนื้อที่ 7 ไร่ 45 ตารางวา มูลค่า 700,000 บาท พร้อมทั้งได้รับจัดสรรงบประมาณก่อสร้างอาคารเรียน แบบสปช 102/2526 จำนวน 1 หลัง 4 ห้องเรียน มูลค่า 600,000 บาท สร้างเสร็จเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2525 จึงได้ย้ายมาเรียนในที่ตั้งปัจจุบัน ทิศทางการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านทางพาดเขาสวนกวาง 1. วิสัยทัศน์ Vision ภายในปี 2567 โรงเรียนบ้านทางพาดเขาสวนกวาง มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สุขภาพดี มีคุณธรรม น้อมนำความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะผู้เรียนตามศตวรรษที่ 21 ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา จุดมุ่งหมาย Objective นักเรียนโรงเรียนบ้านทางพาดเขาสวนกวาง ได้รับบริการการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง สุขภาพดี และมีคุณธรรม นำความรู้สู่วิถีเศรษฐกิจพอเพียง มีความภูมิใจในความเป็นไทย ปวงประชารวมใจ นำไปสู่ประชาคมอาเซียน พันธกิจ Mission โรงเรียนบ้านทางพาดเขาสวนกวาง เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา ให้ผู้เรียนมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย อยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย ผู้เรียนมีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม มีการดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย ส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ พัฒนาจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ พัฒนาให้มีการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิด และปฏิบัติจริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ พัฒนาให้มีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก มีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนา ให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อปรับปรุง 4. เป้าประสงค์ Goal ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านการเขียน การสื่อสารและการคิดคำนวณ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม สามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความรู้ ทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ผู้เรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดี ตามที่สถานศึกษากำหนด กลยุทธ์ระดับโรงเรียน School Strategies กลยุทธ์ที่ 1 พัฒนาคุณภาพผู้เรียน กลยุทธ์ที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ กลยุทธ์ที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ปรัชญาของโรงเรียน สุขภาพดี มีความรู้ คู่คุณธรรม คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์โรงเรียน สุขนิสัยดี มีมารยาทงาม จิตสาธารณะ เอกลักษณ์ของโรงเรียน วิชาการดี มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน ฟ้า ชมพู